สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีวิธีการตรวจเช็คว่าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงโควิดหรือเปล่า จากสถานการณ์โควิดในตอนนี้ที่มีผู้ติดเชื้อมาก มีมินิแอปที่เราสามารถใช้ตรวจเช็คว่ารอบๆตัวเรามีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ใกล้ๆตัวเราหรือเปล่า วิธีใช้มินิแอปนี้สามารถทำได้ด้วยการเปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วไปที่ Search Engine ของ Google พิมพ์คำว่า Away COVID สิบเก้า พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนไปจะเจอตัวนี้ ให้กดเข้าไป ลืมเปิดอินเทอร์เน็ต พอเปิดหน้าของเว็บเพจนี้ขึ้นมา ให้เลื่อนไปจนเจอคำว่า ไลน์ อี อี อันนี้นะครับ แล้วให้กดทำการติดตั้งแอป แอปนี้จะใช้งานง่ายๆก็คือให้เราทำการเพิ่มเพื่อนหลังจากเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วให้ไปเปิดที่แอป ไลน์ จะเจอ Away COVID สิบเก้า ให้ทำการกดเข้าไป แล้วเข้าไปที่เตือนก่อนเข้าใกล้พื้นที่มีเคส ให้กดเปิด จากนั้นกดยืนยัน
ท่านกับตัวตัว
จากนั้นให้กดคำว่าอนุญาต
แต่เท้าข้าไปเปิดฉีคราวนี้ก็ไม่กลับไปเช่แล้ว
แล้วให้
ถึงท่านบอกข้าข้าก็ไม่บอก
อนุญาตให้ไลน์เข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์ของเรา ให้กดคำว่า
แม่น้ำหู
อนุญาต
แม่น้ำสายใด
พออนุญาตเสร็จ
เคยกินน้ำชาด้วยกัน
มันจะถามอีกครั้ง
ในเมืองไส้จีน
ต้องการใช้ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของคุณอนุญาตให้ใช้ข้อมูลหรือไม่ ให้กดตกลง
ข้าอิจฉานิสัยของนางมาโดยตลอด อิสระเสรีใสซื่อน่ารัก เหมาะสมกับใต้เท้ามากข้ารู้สึกเป็น
รอมันสแกนสักครู่
จริงนะ ตอนนี้ข้ายังรู้สึกเสียใจอยู่เลยแต่เท้าไม่จำเป็นต้องคิดมากเรื่องนี้หรอก ท่านส่งข้ากลับไปชิว ถือว่าไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว
ใกล้ถึงเป่ยฉิวแล้ว เจ้ามีพิษอยู่ในตัวสำนักตรวจสอบจะใช้ตัวเจ้าแก้พิษร้ายของฮ่องเต้แคว้นชิว
เหตุใดต้องบอกข้าล่ะ
เม็ดยาแก้พิษช่วยเจ้าแก้พิษถือว่าไม่มีอะไรติดค้างกันหรอก
แล้วท่านจะทำยังไง
ใครจะไปรู้
ง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้ว หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ